สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้านะอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ พี่เจมส์นะครับ ในช่องทาง TikTok ช่องนี้นะคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พี่เจมส์พามาชมรถสวยๆหนึ่งคัน ยังโสดนะคันนี้ราคาอุ้ยเบา ยังกับราคา สามสิบสอง แรงคุณผู้ชมนะครับ คันนี้เป็น สี่สิบ แรงนะ ตัวท็อปด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ คันนี้ตัวท็อปด้วยนะครับ ตัวรถก็มีแบบเก็บงานบ้างคุณผู้ชมนะครับ เก็บงานผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ ยางหลังติดรถอยู่ก็ยังสวยงามคุณผู้ชม ของกระทงกระทะเอาเก็บง่ายเพื่อความสวยงามเพราะเองคุณผู้ชมนะ แต่เครื่องนี้อ่าแต่คันนี้เครื่องเขาเดิมนะครับ เกียร์เดิมนะครับ คลัตช์เดิม แต่ก็มีเปลี่ยนอ่าฝาพัดลมหน่อยคุณผู้ชมนะครับสี่สิบ สามสิบสองนี่ชอบเป็นคุณผู้ชมเนี่ยต้องเปลี่ยนให้อ่าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับอ่ะมาชมนะครับเริ่มจากอ่าด้านหน้าไปด้านหลังนะคุณผู้ชมนะครับชุดปากใบดันแบบนี้นะครับผมเก็บสีให้กับชุดคานนะคุณผู้ชมนะกาดหน้าเขามีแล้วคุณผู้ชมนะครับยางหน้าเบิกใหม่นะครับยางหน้าเบิกใหม่คู่หนึ่งคุณผู้ชมนะเหมือนที่พี่เจมส์แจ้งคันนี้ก็มีเปลี่ยนฝาหน้าอ่าเปลี่ยนฝาพัดลมคุณผู้ชมนะเปลี่ยนฝาพัดลมนะครับแต่พวกนี้เขายังเดิมหมดนะคุณผู้ชมนะอ่ายังเดิมรอยมาร์กเดิมโรงงานยังอยู่ครบนี่คนนี้ของเดิมหมดคุณผู้ชมพวกคลัตช์พวกห้องคลัตช์ห้องเกียร์ต่างๆเขายังเดิมอยู่นะครับคันนี้เป็นสี่สิบแรงปีหกห้านะครับน่าใช้นะครับอุ้ยราคามันเบาคุณผู้ชมนะครับต้องรีบเลยนะต้องรีบเลยราคาจากบาทไอ้เจมนะครับอ่าสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับใบดันกับผานห้าคุณผู้ชมเนี่ยตรงนี้เขาก็ทำ roll bar มาคุณผู้ชมนะ ทำ roll bar มานะครับยางยางหลังก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมนะยางหลังโอเคยังเหลือเยอะอยู่นะครับพวกชุดนี้ก็มีการเก็บงานให้บ้างคุณผู้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อความสวยงามคุณผู้ชมกล่องเครื่องมือมีแล้วนะครับกล่องเครื่องมือมียังอยู่นะคุณผู้ชมนะพวกนี้ก็เป็นเดิมเขาหมดอ่ามาชมชุดท้ายกันนะครับชุดท้ายสวยๆนะครับชุดท้ายสวยๆคุณผู้ชมอ่าชุดท้ายสวยๆอ่าพวกนี้ยังเดิมอยู่คุณผู้ชมนะฝั่งนี้ก็น่าจะเดิมแหละนะครับ อ่าแล้วก็พวกโซ่ข้างต่างๆนี่ก็ปรับปรุงระบบให้คุณผู้ชมให้มันน่าใช้อ่าตากงตาไก่มันไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับทำให้เรียบร้อยพวกเนี้ยแต่พวกนี้ฝาเขาเดิมนะอ่าฝาเดิมคุณผู้ชมนะครับฝาเดิม อ่าไฟเฟยเขาก็ยังเดิมอยู่คุณผู้ชมนะครับมาดูยางฝั่งอ่ามาดูยางฝั่งนี้กันก็อ่าก็เหลือเยอะนะนะครับเหลือเยอะนะครับคันนี้ก็มีเวทไปด้วยไม่ต้องไปหาซื้อคุณผู้ชมอุ้ย ราคามหาศาลคุณผู้ชมอุ้ย นะครับพวกนี้เขาก็เดิมหมดคุณผู้ชม คลัตช์เดิมห้องคลัตช์ห้องเกียร์เดิมพวกนี้ระบบต่างๆระบบเบรกระบบต่างๆเอ้ยนะครับยังสมบูรณ์คุณผู้ชม นะครับคันนี้ปีหกห้าหกมาร์กเดิมโรงงานยังอยู่นะครับก็มีเก็บงานเพื่อความเรียบร้อยบ้างคุณผู้ชมนะยางหน้าพี่เจมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับยางหน้าเบิกให้ใหม่นะครับหนึ่งคู่อ่าหนึ่งคู่คุณผู้ชม สภาพรถก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะคุณผู้ชมนะนะครับนะ ราคาสบายกระเป๋านะครับเท่าสามสิบแรงนะครับหลังคาก็มีแบบมีรอยแตกบ้างคุณผู้ชมนะครับนิดๆหน่อยๆคุณผู้ชมนะครับใครนะครับที่กำลังแบบมองหารถใช้งานอยู่นะครับสี่สิบแรงนะครับพี่เจมส์ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับใครมอง